ลองชิม
กระดูกอ่อนกินได้หมดอ่ะ
รสชาติใช้ได้ก็มีเขาเรียกอะไรนะ กระดูกอ่อน
เอออ่อนจริงๆพ่อ
เป็นกระดูกหมูใช่ไหม
กระดูกหมู
แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรนะแม่หมูยอเหรอ
หมูยอ
หมูยอแปลกดีถ้านี่มันก็คือคล้ายๆเส้นขนมจีนน่ะนะ แหนมเนืองบ้านนาอาหารเวียดนาม โอ้คนเยอะนะ ดูบรรยากาศ จอดเต็มเลยเขาเข้าทางไหนก็ไม่รู้เราเดินของเรามาทางนี้ มันเข้าหลังร้านแล้วมั้งเนี่ย ด้านข้างร้าน รถเขาจอดคนก็นั่งทานกันเยอะแยะเลย เนาะ บรรยากาศในร้าน นี่ละมั้งร่องนี้ละมั้ง โอ้คนเยอะแฮะคุณแม่ไปอยู่ไหนไม่รู้ แสดงว่าเขาอร่อยแน่เลยเนี่ยเขาเตรียมไว้เนี่ย หลายชุดเลยนะเนี่ย โอ้แม่อยู่นี่ มีแหนมอย่างเดียว
แหนมเนือง สั่ง 13:30 ได้
ฮะ
เดี๋ยวนั่งกินข้าวกัน
เราไม่สั่งอาหารยัง
ยังดิเดี๋ยวเขาจะมาเอาที่โต๊ะ
อ๋อโอเคโอเคมีอาหารตามสั่งด้วยใช่ไหมมีปะหรือมีแหนมอย่างเดียว
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ขอรายการอาหารดู
อ๋อ อ๋อนี่รายการอาหาร
อืม
อ๋อนี่เขาเรียกอะไร
พ่อเอานี่ไหม กุ้ง
กุ้งพันน้อยเหรออ๋อมีกุ้งพันน้อยด้วยเหรอ
อันนี้เป็นแหนมเนืองชุดเล็กครับพ่อเอาไหมชุดเล็ก
เออชุดเล็กก็ได้
เอาชุดเล็กลูกกินนี่นะ
อาหารอย่างอื่นมีไหม
นี่ไงดูนี่ดิ
มีก๋วยเตี๋ยวป่ะไม่มีรู้ว่าเป็นแหนมอย่างเดียว
เป็นแหนมแล้วก็มีตามเมนูอะ
<coughs> มีแหนมก็ตามเมนู อ๋อมีแหนมก็ตามเมนู
อ๋อยำยวน
ร้านที่เปิดนานหรือยัง กี่ปีแล้ว10 ปีถึงไหม
น่าจะเกิน
น่าจะเกิน10 ปีไม่รู้เลยนะว่ามีแหนมเนืองอยู่บ้านนา
ที่แรกร้านเก่าอยู่ตรงนี้แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ตรงยูเทิร์นอ่ะ
มีหน้าละไอ้ GPS เนี่ยชี้ตรงนู้น
มันเป็นร้านเก่า
ร้านเก่า
พ่อเอาก๋วยจับยวนไหม
เป็นไงก๋วยจับยวนก๋วยจับยวนดีกว่า
ก๋วยจับยวนเอาก๋วยจับยวนที่หนึ่ง หนูจ๋าอันนี้ เอาน้ำเย็นอย่างเดียวนี่ไม่
เดี๋ยวยังมีแล้ว
เอาน้ำเปล่า
โอเคขอแก้วเปล่าโอเค เรามีน้ำอยู่นั่นแล้วเดี๋ยวเนี่ยโอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศแหนมเนืองบ้านนา
อันนี้อะไรลูก
นะ ครับคนเยอะดี มุมที่สวย
เฝอนี่จะเหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
อ๋อเฝอ
อ๋อเป็นเฝอ
ไม่เคยกินนะ
เอา แม่สั่งแล้วนะก๋วยเตี๋ยวนะไอ้ไม่ไรนะก๋วยจั๊บเหรอ
เอาเฝอก็ได้ชุดหนึ่ง
เอาเป็นเฝออะไรดีครับหมูไก่กุ้งปลาหมึกเนื้อ
อ๋อเขามีชนิด
เอาเฝอเนื้อแล้วกัน
เฝอเนื้อกับ
แล้วก๋วยจั๊บยวน
ก๋วยจั๊บยวน
แล้วก็ไอเนี่ยลูก ที่พี่สั่งไปอะไรนะ
อะไร
แหนมเนืองชุดเล็กครับ
เออแค่นั้นพอ
แหนม โอเค โอเคครับขอบคุณมากครับ ไปดูบรรยากาศที่นี่ร้านแหนมเนืองบ้านนาเขาอยู่ตรงเสาวิทยุนี่เลยล่ะ นะเมื่อกี้เราก็ขับรถเลยไปเพราะเราไม่รู้ นี่ก็เป็นบรรยากาศ นะฮะคุณแม่ชิม ก๋วยจั๊บยวน รสชาติใช้ได้ นะก๋วยจั๊บยวน
อืม
โอเคไหม โอเคเนาะ โอเคนี่ ลองชิม
กระดูกอ่อนกินได้หมดอ่ะ
รสชาติใช้ได้อะ รสชาติใช้ได้เลยคุณแม่
อืม
สุดยอดไม่น่าว่าทำไมรถจอดเยอะ เพราะคนมันอร่อยอ่ะคนไปเข้ากันมาเยอะ นะ แต่จะร้อนนิดนึงเพราะว่า หลังคามันเป็น
พี่สั่งของกลับบ้านป่ะ สั่งค่ะ เอาอะไร
ใช่ใช่
แหนมเนืองอ่ะ ใหญ่ชุดหนึ่ง อ่า
โอเค นะ ก็มีเขาเรียกอะไรนะ กระดูกอ่อน
เอออ่อนจริงๆพ่อ
เป็นกระดูกหมูใช่ไหม
อ่ากระดูกหมู
แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรนะแม่หมูยอเหรอ
หมูยอ
หมูยอแปลกดี แปลกดีนะครับรสชาติเขาก็โอเค ทานได้เลยไม่ต้องปรุงเลย คล้ายๆนี่มันก็คือคล้ายๆเส้นขนมจีนน่ะนะ
ใช่
นึกออกแล้วก๋วยเตี๋ยวยวนปากชม
อืม
ก๋วยเตี๋ยวยวนปากชม อำเภอปากชมที่เลย
อืม
จำได้ไหมที่เราไปเดินตลาดอ่ะแล้วเราก็แวะทานก๋วยเตี๋ยวยวน เฮ้ยไม่ใช่ก๋วยจั๊บยวนแหมเรียกผิด ก๋วยจั๊บยวนที่ ปากชม อร่อยเช่นกันนี่ก็รสชาติอร่อย อร่อยเลย
อันนี้อะไรคะ
อันนี้
อ่า ก๋วยจั๊บ
เฝอเนื้อ
เออเนื้อ
อ๋อเฝอเนื้อ โอ
และนี่อะไรอ่ะ
้
แหนมเล็ก
อ๋อนี่แหนมเล็ก โอ้แม่จะหมดเปล่าไม่หมดเนี่ยใส่กลับได้
ได้จ้ะ
โอ้สุดยอดอันนี้แหนมเล็ก แหนมเนืองเล็กนะครับอ๋ออันนี้ไม่ได้ซอยให้เนาะ
ต้องบอกจ้ะ
อ๋อต้องบอก
ถ้าไม่บอกเขาจะไม่ทำเขาบางคนก็ไม่ชอบนะหั่น
อ๋อเหรอ ถ้าเอาไปหั่นอีกทีได้ใช่ไหมครับ บอกได้
เพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมา ครับ โอเคอ๋อเครื่องเขา อันนี้ก็อ๋อนี่ก็แช่น้ำให้แม่แล้ว
อันนี้
อ๋ออ่ะลองชิม
ก๋วยจั๊บ
ฮะ อันนี้
อันนี้เฝอหรืออะไร
เฝอ
เฝอเนื้อ
เนื้อ อันนี้ก๋วยจั๊บยวนเส้นแบบนี้ เฝอคือเส้นก๋วยเตี๋ยว
เฝอคือเส้นเล็ก จะว่าน้ำเหมือนกันอ่ะ
ลองดูสิคลุกคลิกดีไหม ใช้ได้
เหมือนกันนะ
รสแบบเดียวกัน
นี่เขาใส่หอมด้วยนะพ่อ
รสชาติแบบเดียวกัน อ๋อเรือต้องใส่เครื่องอะไรบ้าง
หอม
ก็จะมีอันนี้คงเป็นเนื้อนะเนื้อหรือหมูก็มีเนื้อหมูเนื้อวัวไม่รู้
เนื้อ สั่งเนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อสั่งเนื้อไป
อ๋อมีเนื้อ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยว เขาเรียกเฝอ อันนี้เฝอ ก๋วยเตี๋ยวยวนเฝอ
อืมขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก มาแล้วหั่นให้มาเรียบร้อยเลย เดี๋ยวฉันทำหก เดี๋ยวทำหกก็หมดท่าเลย โอ้สุดยอดสุดยอดอันนี้ก็ให้ผักมาเยอะดีเนาะ ให้ผักมาเยอะดี โอ้สุดยอดสุดยอด อร่อยอร่อย หมดหรือเปล่าสองคน ท่าทางจะ ไม่ไหว เยอะ <laughs> แต่สั่งมาอยากรู้ ว่าเขาเป็นยังไง เนี่ยเขาบอกอร่อย นะ แม่ก็ชิมไปอะไรไป โอเค เดี๋ยว ข้าพเจ้าก็ถึงคิวข้าพเจ้าก็ต้อง
อันนี้เฝอใช่ไหม อันนี้เฝอป่ะพ่อ
อันนี้ก๋วยจั๊บยวน
ก๋วยจั๊บยวน
อันนู้นเฝอเนื้อ
อันนี้เฝอเนื้อ
อันนี้แหนมเล็ก
แหนมเล็กอันนี้แหนม
โอเค ชิมเบื้องต้นอร่อย แต่ว่าแหนมชุดเล็กเนี่ย แหนมเนืองชุดเล็กเนี่ยยังไม่ได้ชิม ก็เดี๋ยวจะลองชิมดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงแต่สังเกตจากบรรยากาศแล้วลูกค้าเยอะ พอลูกค้าเยอะๆเนี่ย ก็น่าจะอร่อยละมันเป็นการันตีอย่างหนึ่ง นะเขาก็อร่อยแน่ไม่งั้นคนคงไม่เยอะ แต่อากาศก็จะร้อนนิดนึงเพราะว่าเห็นหลังคานะก็จะชี เพราะฉะนั้นไม่มีตัวกันร้อนนะ ไม่ได้ติดโฟมนั้นนะถ้าติดโฟมกันร้อนหนาๆแล้วมันก็จะช่วยบรรเทาความร้อนลงหน่อยแต่เขาก็เสริมด้วยพัดลมหลายตัว ผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนแหนมเนืองบ้านนา ไหนว่าอร่อยยังไม่ได้ลองชิมหรอกแต่ดูจากบรรยากาศ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสันสนคนชอบเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ลองชิมแล้วว่าแหนมเนืองเขาโอเคไหม ก็โอเคนะครับ นี่กำลังเคี่ยวอยู่เนี่ยใช้ได้เลย แม่ปรุงแล้ว ข้าพเจ้าลังทาน ไงคุณแม่จัดจ้านไหม มันเผ็ดหน่อยๆนะ รู้สึกข้าพเจ้าเผ็ดนิดนึง มันจะเผ็ดเพราะอะไรรู้ไหม เขาใส่พริกด้วยใช่ไหม
ที่นี่เขาใช้พริกขี้หนูสดพริกขี้หนูสวนนะ
พริกไม่เผ็ดน่าดูอ่ะ
เออ
โอเคนะครับท่านผู้ชม ขอให้เห็นบรรยากาศ ที่ร้านแหนมเนืองบ้านนา นะครับอำเภอบ้านนา นครนายกนะครับโอเคนะครับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จริงๆนะให้ด้วยนะครับกลับไปทานบ้านต่อ นะครับเยอะมากกินอะไรทานอะไรอย่าง อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย ก็เลยไม่ไหว นะฮะก็เดี๋ยวไปทานบ้านต่อ คุณแม่เตรียมจ่ายแล้วไม่รู้เท่าไหร่ ได้ยินเสียง
เออเดี๋ยวเช้าไปถวายนะ
ไม่เห็นตัว
ไปสมุทรสาครก่อนแล้วตอนบ่ายก็ประมาณบ่าย 4 โมง เออบ่าย 4 โมงไป 5 โมงไม่เป็นไร
โอ้นั่นเอง อยู่ในซุ้มอ่ะซุ้มเนี่ย
ถ้าตอนเช้าเราต้องไปสมุทรสาครก่อน
เป็นนก
แล้วสมุทรสาครก่อนก็ขี่กลับสมุทรสาครมา
เล็กๆ
มาลงโนโวเทลแล้วก็ต่อจากโนโวเทลก็ไปชลบุรีชลบุรีไปที่ชั่วโมงเดียว
อ๋อร่มรื่นดี สวยอ่ะ แล้วก็สวยอ่ะ เห็นไหมเนี่ย สวยทีเดียว
ก็ไปชลบุรี ที่สี่ ถึงออกมาก็ 10 โมง